Hello, welcome back to my YouTube channel NV NeoVerse ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถ Plug-in Hybrid ที่หรูที่สุด อัจฉริยะที่สุดและน่าสนใจที่สุดจากค่าย BYD นั่นก็คือ 2026 BYD DENZA N9 PHEV รถครอบครัวระดับพรีเมียมที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดจีน และกำลังถูกจับตามองจากแฟนรถทั่วโลก ด้วยระยะทางรวมสูงสุดที่น่าทึ่ง 1,330 กิโลเมตร และราคาเริ่มต้นเพียง 54,700 ดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ในวิดีโอนี้จะเป็นการ Walk Around Review แบบเต็มๆ พาชมรอบคันดีไซน์ฟีเจอร์เทคโนโลยีภายในภายนอกสมรรถนะและจุดเด่นทั้งหมดของรถคันนี้แบบละเอียดสุดๆ เหมือนคุณยืนอยู่ข้างรถจริงๆ ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอก Exterior Design 2026 Denza N9 PHEV มาพร้อมงานออกแบบใหม่ที่เน้นความหรูหราและความไฮเทคในสไตล์ Premium Family SUV ไฟหน้าแบบ LED Matrix มีความคมชัดดีไซน์เพรียวบางช่วยเพิ่มความดุดันและให้ลุคที่พรีเมียมยิ่งขึ้นกระจังหน้าแบบปิดเต็มเส้นสายโค้งเว้าอย่างปราณีตดูสะอาดและทันสมัยเหมือนรถยุโรประดับท็อป ด้านข้างตัวรถออกแบบให้ดูแข็งแรงและมั่นคง พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เพิ่มบุคลิกความสปอร์ต บนหลังคามี panoramic roof ที่ให้มุมมองโปร่งโล่งเหนือระดับ ด้านท้ายไฟท้ายแบบ LED แบบพาดยาวเต็มความกว้างโดดเด่นอย่างมากในตอนกลางคืน และเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ DENZA ทำให้รถดูมีความหรูหราและแตกต่างจาก SUV ทั่วไปอย่างชัดเจน ขีดขีดขีด ภายในห้องโดยสาร Interior Luxury Cabin เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในของ DENZA N9 PHEV จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในเลานอหรูระดับ 5 ดาวด้วยการตกแต่งที่ใช้วัสดุพรีเมียมรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นหนังนัปป้าสีทูโทนลายไม้แท้และไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ปรับได้หลายเฉดสี คอนโซลกลางมีหน้าจอขนาดใหญ่ 17.3 นิ้วรองรับทุกแอป และมีระบบ Smart Control ตามสไตล์ BYD ช่วยให้การใช้งานง่าย และสะดวกปรับหมุนแนวตั้งแนวนอนได้แบบอัตโนมัติ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนและระบบนวด ไฮไลท์หลักคือเบาะแบบ 6 ที่นั่ง Captain Seat ระดับ First Class ในแถวที่ 2 ซึ่งมีพนักวางขาระบบระบายอากาศ USB Type C Wireless Charging และจอควบคุมส่วนตัว พื้นที่กว้างจนรู้สึกเหมือนนั่งในรถ SUV ราคา 100,000 ดอลลาร์ขึ้นไป ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Tech and Safety 2026 Denza N9 PHEV มาพร้อมระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็ม รวมถึง ระบบช่วยขับ L2 บวก Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring ระบบกล้อง 360 องศา ระบบจอดอัตโนมัติแบบ Full Auto Parking และเซ็นเซอร์รอบคันแบบอัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น เทคโนโลยี Smart Cockpit รองรับคำสั่งเสียง AI ทั้งคันทั้งประตูหน้าต่างแอร์และระบบ Infotainment ขีดขีดขีด เครื่องยนต์และสมรรถนะ Performance หัวใจหลักของรถคันนี้คือระบบ PHEV Hybrid Generation ใหม่ด้วยการผสมผสานของเครื่องยนต์เทอร์โบ บวกมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูงให้กำลังเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ระยะไฟฟ้าล้วน EV Mode วิ่งได้ไกลกว่า ระบบชาร์จเร็วรองรับมาตรฐานใหม่ ชุดแบตเตอรี่ปลอดภัยแบบ BYD Blade Battery อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยอดเยี่ยม วิ่งรวมได้สูงสุด 1,330 กิโลเมตรต่อการเติมบวกชาร์จ 1 ครั้ง ช่วงล่างปรับไฟฟ้ารองรับทุกสภาพถนนเพิ่มความนิ่งในความเร็วสูง และยังให้ความนุ่มสบายเหมาะกับการเดินทางแบบครอบครัว ขีดขีดขีด ระบบความบันเทิงและความสะดวกสบาย Entertainment and Comfort รถคันนี้เป็นหนึ่งใน SUV ที่ระบบความบันเทิงครบที่สุดมีทั้ง ระบบเสียงระดับ Hi-Fi หน้าจอครบทุกแถว Wi-Fi 5G ในรถ ระบบปรับอากาศแยก 3 โซน ช่อง USB ครบทุกตำแหน่ง ประตูท้ายไฟฟ้าบวก kick sensor ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานของครอบครัวสมัยใหม่ ขีดขีดขีด ประสบการณ์การใช้งานจริง Walk Around Feel เมื่อคุณเดินรอบคัน DENZA N9 PHEV จะสัมผัสได้ถึง ความพรีเมียมแบบยักษ์ใหญ่ ตั้งแต่ความสูงของตัวรถความแข็งแรงของเส้นสายไปจนถึงไฟหน้าไฟท้ายที่ดูแพงมากๆ ภายในเมื่อก้าวเข้าไปนั่งเบาะจะรับสรีระอย่างดีเสียงภายในห้องโดยสารเงียบสนิท อารมณ์เหมือนกำลังนั่งเครื่องบินชั้น First Class ระบบต่างๆ ตอบสนองเร็วหน้าจอใช้งานง่าย และวัสดุภายในดูแพงจนไม่อยากเชื่อว่า ราคาเริ่มต้นเพียง 54,700 ดอลลาร์เท่านั้น ขีดขีดขีด สรุป Conclusion 2026 BYD DENZA N9 PHEV คือรถ SUV แบบพรีเมียม 6 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่ต้องการความหรูหรา เทคโนโลยีขั้นสูง และระยะทางไกลแบบสุดยอดระบบ PHEV ที่ทรงพลังดีไซน์ที่ทันสมัยและฟีเจอร์ระดับรถยุโรปทำให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ครอบครัวที่ล้ำสมัยคุ้มค่าและคุณภาพระดับโลก DENZA N9 PHEV คันนี้คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด